มาดูผมอ่อนแอกันบ้างค่ะ เคสนี้นะคะ ผ่านการยืดโคนดัดปลายและทำสีเป็นประจำนะคะ ผมเส้นเล็กฟูในเส้นอ่อนแอมากๆเลย ก่อนทำงานทุกครั้งเราจะทำการ test น้ำยาด้วยสูตรอ่อนแอถุงสีชมพูนะคะ ลงทิ้งไว้ 5 นาทีค่ะ จากนั้นก็เอาน้ำเปล่าล้างออกนะคะ ดึงผมดูนะคะ ถ้าผมไม่ช็อตเปื่อยนะคะ ก็สามารถดัดได้ อันนี้นะคะ ไม่เปื่อยแต่ว่านะคะอ่อนแอมากๆนะคะ ถ้าเจอแบบนี้นะคะ ช่างจะต้องชำนาญมากๆ และที่สำคัญตัวบำรุงต้องถึงมากๆค่ะ เมื่อเราทำการวิเคราะห์เส้นผมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการตัดแต่งทรงค่ะ เคสนี้จะยืดโคนดัดปลายวอลลุ่ม C curve นะคะ มีลอนเบาๆที่ปลายผมนะคะทำการตัดแต่งตามทรงที่ลูกค้าต้องการนะคะ จากนั้นก็นำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูดีท็อกล้างสารเคมีนะคะ รองพื้นด้วยทรีทเมนต์นาเวนซี่โดยที่ไม่ต้องล้างทรีทเมนต์ออกนะคะ เคสนี้กิ๊กใช้น้ำยายืดได้ดัดได้ของ3บวกสูตรอ่อนแอถุงสีชมพูนะคะ เชื่อมพันธะนะคะไดซัลไฟด์เอเซนส์ของ3บวกผสมกันเลยค่ะ ก่อนลงน้ำยานะคะกิ๊กจะฉีดโมเดิร์นเพกตัว A นะคะ เป็นเชื่อมพันธะแกนผมเหมือนกันนะคะ รองพื้นไปนะคะ จากนั้นลงในส่วนที่ผมแข็งแรงก่อนนะคะ ปลายที่ผ่านการยืดโคนดัดปลายมานะคะ เว้นไว้ก่อนนะคะ เพื่อนๆสังเกตวิธีการลงน้ำยาของกิ๊กนะคะ มือข้างซ้ายจะไม่เปื้อนน้ำยาเลยนะคะ จะใช้แค่มือข้างขวาที่ป้ายน้ำยานะคะ การลงน้ำยาแบบนี้นะคะ ป้องกันไม่ให้ปลายผมโดนน้ำยาแล้วก็ไม่เกิดการช็อตค่ะ เมื่อลงโคนนะคะ เช็คความยืดหยุ่นได้แล้ว เราก็มาลงปลายต่อเลย ก่อนลงปลายฉีดโมเดิร์นเพกตัว A เพื่อป้องกันผมช็อตด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเข้าไปเติมเต็มโครงสร้างให้กับเส้นผมนะคะ ไปปรับค่า pH balance ในเส้นผมนะคะทำให้ผมอ่อนแอกลับมาแข็งแรงนะคะ ลงน้ำยาประมาณ 25 นาทีค่ะ การลงน้ำยาในผมอ่อนแอต้องใจเย็นๆนะคะทุกคน จากนั้นก็เช็คความยืดหยุ่น เมื่อความยืดหยุ่นของผมได้เต็มที่แล้ว เราก็นำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูดีท็อกล้างสารเคมีอีกหนึ่งรอบบำรุงทำสปาร้อนด้วยทรีทเมนต์นาเวนซี่และเชื่อมพันธะไดซัลไฟด์เอเซนส์ของ3บวก ทิ้งไว้ 5-15 นาทีล้างผมให้สะอาด และทำการนะคะ เอาลูกค้ามาเป่าเพื่อนๆสังเกตผมแบบนี้นะคะ เวลาเปียกน้ำจะหวีไม่ได้เลย ให้เพื่อนๆใส่เซรั่มป้องกันความร้อนนะคะทรีทเมนต์ PT ขวดดำตัวนี้นะคะ นวดไปที่เส้นผมแล้วใช้หวีหวีได้เลย ผมจะลื่นทันทีโดยที่เราไม่ต้องกระชากศีรษะลูกค้าเลยนะคะ จากนั้นก็เป่าต่อให้แห้งสนิทค่ะ เมื่อเราทำการเป่าเสร็จแล้วนะคะ ส่วนไหนที่เราจะทำการยืดตรงก็รีดผมนะคะ ส่วนไหนที่เราจะม้วนลอนก็เว้นไว้นะคะ ในน้ำเปล่านะคะที่จะผสมเชื่อมพันธะไดซัลไฟด์เอเซนต์เข้าไปในน้ำด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะใส่ตัวบำรุงนะคะ เชื่อมแกนโมเดิร์นเพกตัว B นะคะ แบ่งใส่ขวดบีบแบบนี้เลย จะใช้จะง่ายจะบีบใช้ง่ายในขั้นตอนการม้วนลอนนะคะ แล้วก็ PT ขวดดำคือถ้าเมื่อ